เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกับพวกเราชาวโพธิวัณณาอีกครั้งนะคะในรายการธรรมะเบาๆสบายๆนะคะรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะเป็น รายการแนะนำการปฏิบัติให้ดูง่ายๆสบายๆนะคะสไตล์ลูกถามแม่ตอบนะคะวันนี้คุณแม่ก็นั่งรอตอบอยู่ตรงนี้นะคะนมัสการค่ะคุณแม่
เจริญพรลูก
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้แจ่มใสใจเบิกบานเพราะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาดอกกฐินบานลูก
ค่ะเข้าพรรษาแล้วนะคะเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะมาที่อีเมลฉบับประจำสัปดาห์นี้นะคะเหมือนเดิมที่เรากล่าวไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะของคุณณัฐพงศ์นะคะเจริญพงศ์นะคะวันนี้ก็มาต่อเป็นตอนจบแล้วกันนะคะก็หวังว่าคุณณัฐพงศ์จะรอดูอยู่นะคะมาที่คำถามแรกค่ะมาพูดถึงการปฏิบัติของคุณณัฐนะคะคุณณัฐบอกว่าเป็นคนที่ปฏิบัติ ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะก็คือเดิน 1-2 ชั่วโมงแล้วก็นั่ง 1-2 ชั่วโมงเป็นประจำทุกวันนะคะก็เลยจะถามคุณแม่ว่าการเดินจงกรมเนี่ยการกำหนดรูปยืนที่ถูกวิธีทำยังไงคะเพราะตอนนี้เวลากำหนดรูปยืนเนี่ยจะรู้สึกปวดศีรษะแล้วก็ปวดเบ้าตามากเลยค่ะแม่แล้วก็เกิดอาการอาเจียนคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ชัดมากเลยพื้นฐานเป็นคนที่วิริยะสูงโทสะจะแรงนะคะที่จริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราบริกรรมว่ายืนหนอเนี่ยให้เราเนี่ยแค่ทำความรู้สึก ไปที่ศีรษะแล้วก็ไล่ลงเท้า จากนั้นก็เท้าขึ้นศีรษะคือแค่ความรู้สึกเบาๆอย่าเพ่งจ้องเพราะการเพ่งจ้องมันจะบอกลักษณะของคนที่วิริยะเด่นโทสะจริตสูง
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ตอนรูปยืนนะคะมาถึงการเดินตอนเดินเขาก็บอกว่าเขาปวดศีรษะมากเหมือนกันค่ะแม่จะคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกันแล้วก็เส้นตามแขนตามขาเนี่ยจะรู้สึกตึงไปหมดเลยต้องแก้ยังไงคะ
คืออันนี้มันเป็นเพราะว่าหนึ่งพอวิริยะเด่นปุ๊บเนี่ยสมาธิมันก็เข้าได้ช้ามากที่ถูกแล้วแม่แนะนำว่าให้ลูกเนี่ย ทำความรู้สึกแบบเบาๆแล้วก็ผ่อนคลายลองกำหนดอิริยาบถย่อยให้ชำนาญก่อน แล้วพอเรามาเริ่มเดิน จงกรมเนี่ยให้เราทำรู้สึกเหมือนกับว่าเราเดินช้อปปิ้งอะลูก นะคะประคองใจเบาๆจิตก็จะเกิดความเพลิดเพลิน แล้วก็กล่อมใจ เบาๆโดยบริกรรมช้าๆเช่นยืน หนอ คือค่อยๆกล่อมใจโดยบริกรรมเบาๆช้าๆยันยาน สมาธิก็จะวิ่งเข้าไปเคียงคู่กับวิริยะ อาการปวดเมื่อยคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้มันจะคลายแล้วก็หายไปเองนะคะ
ค่ะคุณแม่แล้วก็เหมือนคุณนัทเขาเคยปรับสมดุลอินทรีย์ของตัวเองมาบ้างแล้วนะคะเขาบอกว่าพอเขาทำแบบเบาๆสบายๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนสติมันเผลอบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าเวลา เหมือนหลุดอะค่ะหลุดไปบ่อยเขาจะต้องแก้ยังไงดีคะ
ที่จริงเนี่ยถูกต้องแล้วลูกการที่เราสติตื่นเราจะเห็นการเกิดดับของจิตก็คือเห็นว่าจิตมันแวบไปเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นความเผลอเพลิน อันนี้เป็นเพราะลูกมีสตินะลูกถึงรู้ตัวว่าเราเผลอไปอีกแล้วแรกๆเนี่ยมันจะเหมือนกับเราอะ เหมือนแมวอะ คอยจับหนูที่อยู่ในรูอะ ถ้าเราสติดีอะเราก็จะเห็นว่าหนูโผล่มาตอนไหน แล้วมัน วิ่งหายไปตอนไหนนี้เรียกว่าสติดี แต่ที่สำคัญที่สุดจากที่แม่ได้สัมผัส แล้วก็ชื่อของลูกนามสกุลของลูกเนี่ย ความรู้สึกของแม่สัมผัสว่าลูกเป็นคนที่ วิริยะสูงแต่ไม่ใช่วิริยะ ทางด้าน ปัญญาวิมุตติ แต่มันเป็นวิริยะทางโลกีวิสัยคือมันจ้องที่จะเอาให้ได้ดั่งใจ มันลักษณะนี้เรียกว่าโทสะจริตก็สูงตัณหาราคะแรงมาก แนะนำนะคะมาเข้าคอร์สสัก7 วันอย่างน้อย แล้วจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวมาคำถามของเขาคำถามสุดท้ายแล้วกันนะคะคุณแม่เขาบอกว่าช่วงการเดินเนี่ยที่เวลาที่เขาเดินแล้วมีการฟุ้ง แล้วก็เวลาที่มีผัสสะมากระทบเนี่ยเขาควรจะกำหนดยังไงดีคะเดินต่อไปหรือว่าให้หยุดกำหนดก่อนแล้วค่อยเดินดีคะแม่
ถ้าหากกรณีที่สติยังอ่อนอย่างเนี้ย ให้เดินต่อไปเรื่อยๆแบบไม่ใส่ใจ นะคะ
ได้ค่ะก็หวังว่าคุณนัทจะชัดเจนขึ้นนะคะเหมือนเดิมค่ะที่เราแนะนำไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะจะ ชัดเจนมากกว่านี้นะคะก็มาเข้าคอร์สเรานะคะ3วัน7วันก็ได้นะคะสมัครเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาฟัง ธรรมะสกิดใจกับคุณแม่นัทก่อนจบรายการนะคะคุณแม่
ค่ะก็คงต้องเปิดประเด็นหัวข้อเมื่อสักครู่นี้จบโดยการมีสติ รู้เท่าทันจิต และยอมรับทุกสิ่งว่ามันไม่เที่ยง ลูกก็จะ เห็นทุกสิ่ง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น น้อมเข้าหาพระไตรลักษณ์อยู่เนืองๆลูกไปเน้นตรงเนี้ยลูก มันไม่เที่ยง ท่องไว้ในใจลูก มันไม่เที่ยงถ้าลูกหมั่นน้อมเข้าหาพระไตรลักษณ์ลูกก็จะบรรลุธรรมแบบง่ายๆสบายๆเจริญพรค่ะ ทุกท่าน
สาธุนะคะคุณแม่ค่ะก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะลูกๆทุกท่านนะคะแล้วก็คุณนัทนะคะจะมีความชัดเจน ในสิ่งที่คุณแม่แนะนำมานะคะก็สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะให้ทุกท่านนะคะมองทุกอย่างว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะคะท่านใดสนใจก็ส่งคำถามมาได้ที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะเจริญพรค่ะ